นายจุมพจน์ วรรณฉัตรสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ และนายจิตตเกษมนิโรธนรัตน์ นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ พร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณถนนริมแม่น้ำ หน้าบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ และเขตชุมชนวัดเขาจอมคีรีนาคพจน์ เนื่องจากมีฝนตกอย่างหนักลงมาในพื้นที่ ประกอบกับก่อนหน้านี้ทางเทศบาลนครนครสวรรค์ ได้มีการบล็อกท่อระบายน้ำ เพื่อไม่ให้น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาไหลย้อนเข้ามาในพื้นที่เขตเศรษฐกิจ จึงมีผลทำให้น้ำเกิดการชะลอตัวในการระบายน้ำ จึงเป็นเหตุให้มีน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่ของตัวเมืองนครสวรรค์ พร้อมกับได้แจ้งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนไม่ต้องกังวลใจ ซึ่งเทศบาลนครนครสวรรค์สามารถบริหารจัดการน้ำได้ โดยเฉพาะในเขตเศรษฐกิจตลาดปากน้ำโพ
ขณะนี้ น้ำในแม่น้ำเนี่ยอยู่ที่ระดับบวก ยี่สิบห้าจุดสามสาม เมตรรทกเนาะ เอ่อก็สูงกว่า ถนนในเมืองเนี่ยประมาณสักสามสิบเซนได้แล้วในในช่วงนี้นะฮะ เอ่อวันนี้เนี่ยตั้งแต่หกโมงเช้าเนี่ยถึงเจ็ดโมงกว่ากว่าเนี่ยฝนตกลงมาอย่างหนักเลยนะครับทำให้ปริมาณน้ำเนี่ยที่อยู่ในเมืองเนี่ยขังรอการระบายเพราะว่าเราบล็อกท่อระบายน้ำทั้งหมดและ สิบสอง จุดที่ลงแม่น้ำเนี่ยเราบล็อกหมดน้ำไม่สามารถลงตรงได้เลยเราก็ต้องใช้เครื่องสูบ สูบออกนะฮะในในส่วนนี้พอปริมาณน้ำฝนมากๆเนี่ยมันต้องรอเครื่องสูบถึงสูบน้ำออกได้หมดนะครับในส่วนนี้ คาดว่าอีกสักชั่วโมงกว่าๆเนี่ยน่าจะหมดนะแต่ในส่วนที่ท่วมขังเยอะๆนะน่าจะเป็นหัวเมืองพัฒนาวิมานแมนพวกจุดต่ำๆนะฮะหลังเทคนิคอะไรต่างๆเนี่ยคงใช้เวลาสักนิดนึงแต่ก็คาดว่าชั่วโมงสองชั่วโมงน่าน่าจะหมดในส่วนนี้ อ๋อตรงตรงนี้เนี่ยเป็นบ่อ จุดที่เราบล็อกท่อไว้ แล้วพอบล็อกเสร็จเนี่ยมันขึ้นตามรอยตะเข็บรั่วของถนนนะใต้ถนนใต้พื้นถนนก็เราก็เลยล้อมไว้แล้วให้น้ำปริมาณน้ำเนี่ยให้เท่ากับทางแม่น้ำไว้มันก็จะ นิ่งไม่ไม่ไม่เป็นไรฮะเป็นเป็นรอยรั่วเล็กน้อยเท่านั้นเองในส่วนนี้ ผมคาดว่าน่าจะมีเพิ่มอีกประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนเนาะในในส่วนนี้เพราะน้ำทางน้ำทางแม่น้ำปิงเนี่ยลดลงมามากเลยเมื่อคืนนี้ลดมา ยี่สิบถึงสามสิบ เซนเลยแต่น้ำทางแม่น้ำน่านยังขึ้นอยู่นะฮะก็คงจะมารวมตัวกันอยู่ที่นครสวรรค์จะขึ้นอีกสักสิบถึงยี่สิบ เซนถ้าตรงเนี้ยขึ้นปริมาณเท่านี้ ก็ไม่น่าเป็นห่วงแล้วแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะค่อยลดลงไปลดไปเรื่อยๆในส่วนนี้นะฮะ เอ่อช่วงนี้ต้องวัดเขาครับเอ่อตอนเมื่อเช้าเนี่ยน้ำท่วมเยอะเลยเพราะว่าเอ่อสูบออกไม่ทันนะฮะแล้วก็ผมกำลังสั่งให้ไปตั้งเอ่อเครื่องเพิ่มอีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะสูบน้ำออกให้ ก็ก็ต้องต้องระวังนะฮะช่วงนี้ยังมีฝนอยู่ถ้าฝนตกหนักๆแบบนี้เนี่ย ในส่วนที่อยู่ต่ำๆเนี่ยที่เคยท่วมเนี่ยต้องยกของสูงเข้าไว้หน่อยหนึ่งสัก สามสิบห้าสิบเซนอย่างเงี้ย มันก็จะปลอดภัยไม่ไม่ของจะได้ไม่เสียหายนะครับในส่วนนี้ก็ฝากระวังด้วยเพราะว่าเราบล็อกท่อไว้หมดแล้วเนี่ยฝนตกลงมามันต้อง มันต้องมีท่วมบ้างอะนะ
ดูทีวีช่อง สิบสาม สยามไทย ทางมือถือ ชัดแจ๋วเลยครับ ชัดแจ๋วเลยกด สิบสาม live ที วี ดอท คอม อ้าวอีกทีนะครับ สิบสาม live ที วี ดอท คอม ดูมือถือได้เลย ชัดแจ๋วเลยอยู่ตรงไหนดูได้หมดเลย ไม่ใช่จะอยู่เฉพาะเมืองไทยนะครับ ไปเที่ยวต่างประเทศดูได้หมดเลยฮ่องกงญี่ปุ่นอเมริกาดูได้หมด ที่ไหนมีเน็ตดูได้เลย อย่าลืมนะครับ ดูบนมือถือชัดแจ๋วครับ